ฝากตีฟูได้เลยสวยมากงานพวกงานเปียงานเส้นใหญ่หรืองานไหมพรมอะค่ะลูกค้าฝากตีฟูได้เลยตีอบแล้วสวยมากไม่ต้องรีดเลยอะไปถึงถ้าลูกค้าได้ไปก็คือยิงป้ายหรือแบบ ติดแท็กป้ายน่ารักน่ารักขึ้นไหมน่ารักน่ารักเซตไลน์ได้เลยนะคะ
จัดการให้
นี้ของเกาหลีตัดเลย
ราคา 4,900 ค่ะ
ตัวนี้ 4,900 นะ
ด้านหน้า
ตัดไม่เข้าเลย
ไม่พี่มันแน่นเกิน
มันแน่นมันแน่นอันนี้จะเป็นกันหนาวเด็กอ๋อชื่อรายการเขาคืออะไรนะ
แจ็คเก็ตกันหนาว
กันหนาวเด็กโอเคแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กแม่เนื้อจะหนาค่ะถ้าเป็นตีว่าเป็นกันหนาวหนาแน่นอนมันจะมีรุ่นตองหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งถ้ารุ่นตอนตองหนึ่งพวกKR 111อะไรเงี้ยค่ะจะเป็นงาน ตัวบางนะคะผ้าล่มตัวบางหน้าร้อนขายดีมากตอนนี้ก็ไม่มีของแล้วแม่ไม่ได้ของมาเลย นะคะไม่ได้เติมของแล้วด้วยตอนนี้
ลูกค้าบอกว่าดูทวิตค่ะ
หนูวนทวิตฟารดาวนทวิตได้แหละระหว่างตัด นะคะระหว่างดึงลวดฟารดาวนทวิตจะ รุ่นเนี้ยป้ายบูนะคะจะมีติดเดรสด้วยลูกค้าจ๋าได้ไหมฟารดาหรือว่าอ้อมได้ไหมลูก
ต้องไปโชว์ด้านหน้าก็ได้
เดี๋ยวให้เขาดึงลวดก่อนสักครู่เดียว
ลงเลยลงเลย
แม่เนี่ยแจ็คเก็ตนะเสื้อขอบนะเสื้อกั๊กนะลูกค้า นะคะเสื้อโค้ทยังมานะลูกค้าค่ะอันนี้มันจะ mix เลยนี่สเวตเตอร์ผ้าทวิตกระโปรงเดทป้ายบัวพลอยจะกะให้ไม่ถูกเลยเพราะมันออกหลายอย่างลูกค้า ออกหลายอย่าง แล้วแต่ว่าจะได้อะไร นะคะ
ลูกรีวิวว่างนะคะตรงนี้
แม่ ทวิตว่างเหรอลูกรีวิวว่างนะคะพี่ ลูกรีวิวว่างแต่ว่าของป้ายบูพลอยบอกตรงๆนะแม่เขาเป็นลงที่อัดมันแน่นน่ะ พวกกระดุมแตกหักหายอย่างเงี้ยค่ะมีโอกาสเจอนะพี่ขอคนแบบเย็บได้ซ่อมได้นะเอาไปจะได้แบบไม่เสียไม่ทิ้งอ่ะนะคะ หาช่างเก็บกระดุมได้ซื้อกระดุมใหม่เลาะใหม่ยกชุดเปลี่ยนใหม่ยกชุดอย่างเงี้ยค่ะขอคนมีของขอคนมี prop หน่อยแต่ราคาดีนะ 4,500 ใช่ไหมยังไม่ได้โดดขึ้นไปถึง 49 นะคะลูกรีวิวหนูส่งให้ฟรีนะแม่ที่หนูบอกว่ากระดุมหลุดไม่ได้ว่ากระดุมแบบหลุดทุกตัวนะ <laughs> เดี๋ยวจะตกใจแค่ว่ามันมีโอกาสเจอเพราะว่าแพนด้าบล็อกเขาหนูสั่งให้เขาอัดหลวม มันก็เลยจะไม่ค่อยติดเสีย นะคะนิดหน่อยเท่านั้นที่จะเสียแต่ว่าบัวก็คือยังมีเจอ5ตัว10ตัวน่าจะมีเจอหลุดอยู่บ้าง นะคะลูกค้า แต่งานสวยนะอันนี้จะเป็นเดทหมดเลยเนี่ยตัวยาวเสื้อคลุมเสื้อโค้ทลูกค้า นะ
รับ
อ่ะแขวนด้านหลังต่อเลยลูก มาลูกค้าแจ็คเด็กกัน แจ็คเก็ตกันหนาวเด็กของเกาหลีบ้าง หลายๆคนก็คือชอบงานเกาหลี มากๆเลยนะเพราะว่าเกาหลีมันจะออก feel แบบเด็กเท่อะ แม่ อุ้ย feel แบบเด็กเท่อะเนาะ 4,900 นะ 4,900 เด็กญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งวิแขนหนังจ้ะ เบสบอลแขนหนัง <laughs> เอ้ยของ H&M เพิ่งเห็นป้าย <laughs> เพิ่งเห็นป้ายนี่ เบสบอลสักหลาดแขนหนังหนึ่งอ่ะไป
ครับ
แก๊ปค่ะอุ้ย ขนเป็ดแก๊ปอันนี้ mix ผ้าเนาะจากที่เห็น fleece นะคะขนเป็ดผ้าล่ม สักหลาดหนังกับ หนังแขนหนังลูกค้า อันนี้ขนเป็ดนะ 4,900 เล็บสีสวยขอบคุณมากค่ะพี่อ้อนหายไปแล้วหนึ่ง <laughs> เมื่อกี้ไปนั่งพับผ้างานตีฟูของลูกค้าเร่งให้ช่วยพับว้าย แรงมาก The North Face จ้ะ เป็น hoodie นะผ้า fleece The North Face ค่ะพวกแบรนด์อย่างเงี้ยลูกค้าจะเจอในกระสอบเกาหลี ค่าญี่ปุ่นนะ Uniqlo กินขาด แต่ถ้าพวก The North Face พวก Tommy Dickies อะไรเงี้ยต้องมาเจอกับเกาหลีนะคะแต่แบรนด์พวกนี้ก็ออกปกติอยู่แล้ว Gap ค่ะนะคะลูกค้า Gap คิด อุ้ยสวยอยู่นะสวยนะสวยนะ มันออกแบบ มันออกรวมๆแล้วมันก็มีความแฟร์อยู่ประมาณหนึ่งเลยลูกค้า แฟร์อยู่ประมาณหนึ่งเลย นะคะอันนี้ uni ค่ะอันนี้ uni ลูกค้า ตีฟูเลยถ้างานเด็กแบบนี้นะคะตีฟูเลยลูกค้าตีฟูแล้วสวยว้าวเนี่ยเห็นปะออก feel เด็กเท่แชมเปี้ยนค่ะ feel เด็กเท่เลย เดเซนเต้โอ้โหแม่ดูหยิบหยุ่มขึ้นมาอ้าว Converse ต่อค่ะ 4,900 ลูกค้า Converse All Star ด้วย 4,900 นะคะ80 โล อันนี้เดเซนเต้โอ้โหเด็กเท่จัดดูเสื้อโค้ทเป็นความ ไม่ถึงขั้นบุนวม นะคะเป็นกันหนาวแบบ mix ไม่ถึงขั้นบุนวมลูกค้า นะเนี่ยเต็มที่ก็นวมแค่ประมาณเนี้ยซึ่งจริงมันจะมีตัวอ้วนกว่านี้ถ้าตัวอ้วนกว่านี้เลย feel แบบมิชลีนเลยอ่ะจะเป็นตัวแพนด้าลูกค้าป้ายแพนด้าอีกแล้ว <laughs> ป้ายแพนด้าเขาหาทำเนาะหาทำแต่งานสวยๆนี่ fleece นะคะ fleece uni ค่ะลูกค้างาน fleece อะต้องให้แบรนด์นี้จริงๆนะ มันมีเคยมีดราม่าลูกค้าแบบเปิดกระสอบเกาหลีแล้วเจอแบรนด์ญี่ปุ่นนะพี่มันก็
แก๊ปครับ
หลายอย่างเนาะแม่เนาะจะบอกว่าคนเกาหลีไม่ไปญี่ปุ่นเลยหรือว่าแบบแบรนด์บางแบรนด์ก็คือแบบ
ปัง MLB ครับ
เขา worldwide
MLB ค่ะ
สวยมาก
MLB
แพ้ด้วยเป็นหนัก
Boston Red Sox ค่ะ แม่สวยมาก เป็นหนังนะ เป็นหนังลูกรีวิวโอ้โห
สวยมาก
สวยจัดเหลือกี่ลูกวะลูกใหม่
เหลือ 21 ลูกค่ะ
20
รวมลูกรีวิว
อ่ะลูกใหม่อีก20ลูกลูกค้า
Uniqlo ค่ะ
ลูกใหม่อีก20ลูก ลูกรีวิวอีก1ลูกนะคะรวมทั้งหมด21ก้อน สำหรับหนาวนี้งานเกาหลีวิเบสบอลแขนหนังเยอะแกเอาใส่ไม้สิใส่ไม้สิเบสบอลแขนหนัง
รหัส CF พร้อมแล้วนะคะ
ได้เลยรหัส CF พร้อมแล้วนะแม่นะเนี่ย Made in Korea Made in Japan แล้วแต่เลยหนูอยากให้ดูที่เนื้องานมากกว่าบางทีลูกค้าไปมีภาพจำกับป้ายใดป้ายหนึ่งว่าจะต้องเป็นแบบนี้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 แม่หนูอยากให้พี่สาวดูรีวิวก่อนเพราะว่าหนูเปิดรีวิวให้ดูตลอดว่างานมันคือแบบไหนนะคะงานเป็นยังไงเกาหลีเป็นแบบไหนจีนเป็นแบบไหนนะคะลักษณะงานออกแบบไหนนะแม่นะโอเคไหมโอเคไหมเนี่ย
ทอมมี่ครับ
แต่โอ้โห
ทอมมี่ค่ะ
สวยมาก
อุ้ยไอ้หนูกลับด้านนี้ไอ้หนูกลับด้านนี้โอ้โหเอาข้างหลังออกเลย นะใส่ได้สองด้าน ใส่ได้สองด้านทอมมี่สวยจัดลูกรีวิวรหัส CF Y Y Y ไหล
ใบไม้25ค่ะ
บอใบไม้25ค่ะพี่ บอใบไม้25นะคะ นี่บอใบไม้25นะ ลูกรีวิวส่งฟรีให้นะคะ วันนี้ถ้าดูไลฟ์ย้อนหลังหรือว่าอะไรล่ะพี่ชอบตัวไหนอ่ะพี่สาวแคปเลยนะคะแคปจอไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าบางทีระบบดูดหนูอาจจะไม่ได้เปิดไว้ตลอดแม่นะคะไปสั่งของหลังบ้านก็คือส่งรูปโยนรูปมาได้เลย
ค่ะ
โยนรูปมาสั่งของได้เลยค่ะนะคะ 4,900 ลูกค้าตอนนี้ราคาแจ็คเก็ตกันหนาวเด็กจะราคาอยู่ประมาณนี้หมดเลยนะลูกค้าจ๋าอุ้ยทอมมี่สวยจริง ไม่เล่นดูดิ ขนแกะข้างในแล้วแบบทอมมี่จีน สวยสวย ทอมมี่ดิกกี้อะไรอีก The North Face เนาะ
ใช่ครับ MLB
ถ้าเจอเปิดเจอเกาหลีต้องเปิดกระสอบเกาหลีต้องเจอบ้างต้องเจอ นี่สวยอะเบสบอลสักหลาดออกสวยนะ
New Balance ครับ
New Balance ค่ะ ลูกรีวิวบอ25ลูกใหม่บอ26ค่ะลูกค้าแจ็คเด็กอันนี้จะเป็นรุ่นรวมผ้านะคะแต่ถ้าแม่แม่อยากได้เป็น ผ้าล่มอะ feel ผ้าล่มเยอะๆนะ cotton เยอะๆ cotton แบบเนี้ย cotton แบบปาก้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นพวกแจ็คเก็ตผ้าล่มนะไม่ค่อยติดขนๆแบบนี้ไม่ค่อยติดงาน fleece KWE 304 เลยนะคะ KWE 304 เลยค่ะพี่304 เลยนะคะแต่ถ้าเกิดแม่สาวอยากได้แบบนี้อยากได้ขนปุยๆแบบนี้เลยขนปุยๆแบบนี้ขนปุยๆแบบนี้นะคะแจ็คเก็ตขนปุยผ้า fleece อะ ลูกค้าหนูมีนะ KWE 304 ค่ะพี่ไอ้ 305 KWE 305 ค่ะพี่
คอกโคไดครับ
จะเป็นงานแจ็คเก็ต fleece ของเด็กอันนี้เปิดเด็กค่ะใช่ตัวนี้ของเด็กนะคะพี่ของเด็กกระสอบเกาหลีค่ะพี่ออกแบบเด็กเท่มากสวย80 โล 4,000 เท่าไหร่นะ
พูม่าครับ
4,900 พูม่าค่ะตอนนี้หนูมีแค่20 ลูกนะพี่ มีแค่20 ลูกนะจะออกสไตล์เด็กเท่ แต่ถ้าอยากได้ feel แบบกันหนาวจริงๆอุ้ยจี๊บ
อีฟครับ
The Legacy The Legacy โอ้โหสวยจัดแล้วเบสบอลออกหลายตัวมากเด็กโตก็มีค่ะ
นิวบาลานซ์ค่ะ
เด็ก New Balance ค่ะอุ้ยสวย แม่มันออกแต่งานแบบแฟชั่นเที่ยวเลยเนาะ นะคะส่งบาร์โค้ดกลุ่มไลน์ให้หน่อย
ได้ค่ะ
นะคะได้ค่ะพี่เดี๋ยวหันูให้น้อง
ฟิลล่าคร บ ฟิลล่า
อันนี้ให้โอ้ยฟิลล่าตะโกนมากเนี่ยแล้วถ้าไปอบตีฟูยิ่งสวย ยิ่งอบตีฟูยิ่งสวยอะใส่ไม้ใส่ไม้ใส่ไม้ นะคะใส่ไม้ใส่ไม้สวยจัด
โอเอ็นครับ
ลูกค้า
เยอะ
ขนแกะมีขนแกะมีออกค่ะพี่
สเปาครับ
ตกอยู่ประมาณ350ค่ะพี่ขนเป็ดไม่มีเลยพี่ข้าวตอก นะคะ พี่ข้าวตอกไม่มีเลยพี่หาไม่ได้เลยแม่ นี่ Uniqlo ถ้าเป็นผ้าขนนิ่มๆเนี่ย Uniqlo นะ ส่วนใหญ่จะออกแบรนด์ Uniqlo เลย จะเป็น Uniqlo ที่เขาทำเยอะ กระสอบญี่ปุ่นนี่คือแบบอนันต์เลยอะ่ะ แต่ถ้าเกิดแบรนด์แรงๆ อย่างพวกแบบเหมือนเมื่อกี้เนาะThe North Face Tommy อะไรเงี้ยต้องเปิด ตะโกนเกาหลีนี่แหละ นะคะ C6 ของลิงหมดแล้วค่ะลูกค้าของลิงหมดแล้วค่ะพี่ ของลิงหมดแล้ว
Uniqlo ค่ะ
Uniqlo ค่ะนะคะ อุ้ย The North Face อีกแล้วจ้ะ อันนี้เป็นเหมือนผ้า fleece นะ นี่มีปักอกผ้า fleece ตีฟูเลยแม่ตีฟูเลยถ้ายิ่งเป็นพวกขนๆอย่างนี้ตีฟูยิ่งสวยมากมันจะพองสวยสุดๆลูกค้าแล้วไอ้พวกเนี้ยอย่างเงี้ยพวกขนข้างในก็จะแบบฟูด้วยนี่ Uniqlo บุขน hood บุขนก็หมดแม่เอาจริงมีนะ hood บุขนแบบเนี้ยล้วนๆของผู้ใหญ่อะ แต่ว่าหมดใครรอก็คือติดตามรหัส605ได้เลย605 KWE 605ป้ายโค้ดค่ะใช้โค้ดเดียวกันเลย2โรงนี้ นะคะ <laughs> เจียงใหม่หนาวแล้วเจ้า ใช่ไหมหนูเห็นออกข่าวอยู่พี่ข้าวตอก หนูเห็นว่าเห็นบนดอยหลัก10 องศา เออหนูอยากไปเที่ยวมากเลยอ่ะ <laughs> หนูแบบแต่หนูนั่งคิดแล้วหนูจะเอาเวลาที่ไหนไปยังหาไม่รู้เลยวิ The North Face อีกแล้ว เห็นซิปโผล่ขึ้นมาหยิบขึ้นมาเลยโห และอลังการมาก อันนี้แบรนด์ตะโกนมาก ขนแกะค่ะ ขนแกะ The North Face ลูกค้าเนี่ยขนแกะมันจะเป็นเนื้อแบบนี้ไม่ได้คันนะ แต่แค่มันเป็นเนื้อขนที่หยาบเฉยๆลูกค้านะคะ ส่วนใหญ่เขาจะมากับพวกผ้า fleece นะคะ ผ้า fleece นี่ The North Face แรงมาก อันนี้ลูกรีวิว
ยังว่าง
ยังว่างค่ะพี่ ถ้าเอาลูกรีวิวบอใบไม้25อุ้ยว่างปะ
โคลอมเบีย โซเอาแล้วค่ะพี่
โซเอาแล้วแม่
มาดามได้ค่ะ
โอเค ลูกใหม่บอ26ค่ะ ลูกค้า ลูกใหม่บอ26นะ หนูตอนแรกอะแม่เอาจริงหนูขายมาหลายรหัสมากจนหนูลืมว่าตัวไหนมันนวมอะตอนแรกหนูคิดว่าตัวนี้รุ่นนวม <laughs> ถ้ารุ่นนวมมันต้องเป็นอีกรุ่นหนึ่งใช่ไหม117C เออ ถ้ารุ่นนวมมันต้องเป็นรหัส 117C ลูกค้า แต่ว่าไม่น่ามีของแล้วบ้า117อ่ะ พวกรหัส 17 น่าจะเหลือแต่งานผู้ใหญ่ เอ้ยตัดตัดโอ้ยโอ้ยไหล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 ว้าย
117 ซีโซเอาค่ะ
ว้ายคุณนา Dickies ค่ะ เออ Dickies มีโลโก้ปักอกปักอะไรปะวะ หาไม่เจอเออนี่ไง เห็นไหม Dickies โอ้โห สวยมาก อันนี้ของเกาหลีนะคะลูกค้า
The North Face ครั
The North Face อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ
บ ตัวแล้ว
เออ อีกตัวหนึ่งแล้ว เหมือนลายสกรีนคนละสี เหมือนเมื่อกี้นี้คนละสี
MLB ครับ
เออตัวอะไรเหรอที่มือเหรอ ไว้แรงมาก MLB อีกตัวค่ะ ลูกค้าสเวตเตอร์ เป็นสเวตเตอร์ hood ซิปหน้านะคะ ของ ML หุยแล้วดูป้ายดิแม่ ป้ายอลังการมาก
ที่เพิ่งมา
ลูกค้า พี่เข้าตอก แจ็คเก็ตไหมพรมบุขนไหม หรือว่าอะไรดี
จริงๆครับ MLB มาอีกตัวแล้ว
ใช่หรอ เอ อ หนังจ้ะ
หนังด้วยครับ
หนังปะวะ feel คล้ายๆ เออ feel คล้ายๆ แม่ MLB อีกตัวหนึ่งนี่ โลโก้เบสบอลของเขา
อุ้ย
นะคะ MLB อีกแล้ว อุ๊ย เดี๋ยวหนูเอาแบบหัวหัวให้ดูนะ นี่ดิสนีย์ค่ะ ดิสนีย์
หัวทับกระสอบ
หัวหัวเยอะมาก
พิล่า
อ๋อ <laughs> เอาไปแล้ว โอเค ลูกใหม่ยังว่างนะคะ แม่ลูกใหม่จะมีอีก 20 ก้อนค่ะ น่าเล่นนะ แบรนด์ออกแรงอยู่นะลูกค้า แล้วก็แบบอย่างตัวไม่แบรนด์อ่ะ ก็เป็น feel แบบสวยอ่ะโหเก๋สวยมาก เพิ่งเห็นว่าปักอกด้วย ตัวไม่แบรนด์ก็สวย feel เด็กเท่จริงเกาหลีอ่ะ เด็กเท่แต่สังเกตไหมอาจจะแบบอย่างเงี้ยไซส์เล็กสุดก็คือไซส์ประมาณเนี่ย110ลูกค้า Uniqlo อ่ะไม่ค่อยเน้นเด็กเล็ก ไม่ค่อยเน้นเด็กจิ๋วแม่นะคะ ตัวนี้เหรอคะพี่เข้าตอกตัวนี้ 4,900 ค่ะงานเกาหลีพี่เข้าตอกจ๋างานเกาหลีงานเกาหลีป้าย KR แม่ สวยนะสวยนะสวยนะ ผ้าฟีด อย่างเงี้ยตีฟูเลยสวยลูกค้า ตีฟูเลยเนี่ยไม่แบนนะแต่ว่าจะเป็น feel แบบแฟชั่นจ๋าๆเลย นะคะแจ็คเก็ตเด็กแบบแฟชั่นสวยมาก นะคะเปิดอะไรต่อ มีอะไรมั่งนะอยู่ข้างหน้า
320P ครับ
320P อุ้ยแต่ว่าราคามันจะแรงนิดนึงพี่ก็ตอกเดี๋ยวลองดู YC รุ่นนี้ไหม คล้ายๆ พลอยว่ามีความคล้ายๆก้ำกึ่งเหมือน1208ค่ะแต่ว่าเป็นของ YC นะพลอยอ่ะไม่เคยเห็นงานจริงจะมีแต่น้องวีอ่ะเปิดไว้นานแล้ว
แก๊ปครับ
นะคะน้องวีเปิดไว้นานแล้วราคาจะอยู่ที่ประมาณ 6,900 ค่ะแจ็คเก็ตซิปหน้าไนล่อนนะพี่ซิปหน้าไนล่อนพี่เขาตอกเดี๋ยวพลอยลองเอาให้ดูนะเผื่อมัน มีขนเป็ดมีอะไรอย่างเงี้ยออกด้วยนะคะ
New Balance คร
ในกัระสอบ
บ
New Balance ค่ะอุ้ยสวย New Balance สวยขนปุยด้วย New แท้นะคะ เลิศนะเลิศนะสกรีนคอแบบสวยฉ่ำเลย สกรีนโลโก้ทั้งนั้นเลยลูกค้าลูกรีวิวไปแล้วนะ
เป็นน้ำเฟซครับ
The North Face อีกตัวหนึ่งค่ะตัวสุดท้ายปิดท้าย
เยอะมาก
สวยจริง นะคะ อ่ะเดี๋ยวเอาของเด็กมา run เลยอันนี้เก็บเลยก็ได้ลูก sweater hood บุคคลนั้นเลย นะคะรอดูได้ค่ะพี่รอดูเลยเพราะว่าที่พลอยเห็นตอนน้องวีเปิดอ่ะจะเป็น feel แบบหนาบางผสมอะพี่
ซุปเปอร์แก๊ป
หนาบางผสมแต่จะเป็นแจ็คเก็ตซิปหน้าหมดเลย
ไอ้มอสเลย
เผื่อสนใจเผื่อสนใจ อ่ะอันนี้ของเด็กนะคะกระสอบใหม่รหัส CF บอใบไม้
แก๊ปครับ
26นะคะบอใบไม้26 ลูกค้า
แก๊ป แก๊ปเป็นสี่
อันนี้จะแทบจะเป็นแบรนด์ทั้งหมดเลยมั้งเนี่ย
ใช่ครับพี่
ขึ้นไม้แบรนด์หมดเลยแม่ แค่บางส่วนนะจากที่เห็นทั้งกระสอบ
ครับ
นะคะเนี่ย วางเลยวางเลยมาThe North Face นะคะ
เดนเฟครับ
The North Face อีกค่ะขนแกะ
เดนเฟครับ
และ Dickies แม่
กี้ครับ
Dickies นะคะMLB
MLB ครับ
MLB ค่ะเบสบอล ฮะ
เป็นป้ายแพนป้ายบูใช่ไหม
ตัวใด
หรือว่าแพนด้า
ขนมิงหรือเปล่าขนมิงเด็กเปล่า แพนด้าไหม พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ทอมมี่ครับ
ใช่ไหม เหมือนงานขนมิงเด็กเลย
New Balance
นิวบาลานซ์จ้า
พูม่าครับ
โอ้ยแม่แบรนด์เยอะจังอะจี๊บค่ะ
อีฟครับ ฟิล่าครับ
ฟิลล่าค่ะ อันนี้แค่หัวหัวเลยนะแค่แบบ แค่นิดเดียวนะแค่หัวหัวนิดเดียวไม่ใช่ทั้งหมด
เดนาเฟครับ H&M ครับ
โอ้โห H&M เป็นรุ่นแขนหนัง
Converse ครับ
Converse
ปิดท้ายด้วย MLB ครับผม
MLB สวยๆเลย Red Sox
ด้วย
สวยมาก ไปต่อเลยนะ ลูกใหม่ใครจะเอาแคปเมื่อกี้เลย เดี๋ยวถ้าลงไลน์แล้วย้อนกลับไปดูแล้วแคปแล้วมา โยน